คนที่ชอบออกไอเดีย
นำทีมศิลปินที่ร่วมพากย์ในการ์ตูนแอนิเมชันฟอร์มยักษ์ที่ลงทุนถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท อย่างเบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์ ทั้งชินชินวุฒิ ป๊อปแคลอรี่บาบลา เป๊กผลิตโชค น้ำชาชีรณัฐ แกมเดอะสตาร์ ฟีฟี่นาตาชา และพีเคปิยวัฒน์ออกมาแจ้งข่าวดีด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะสำหรับพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของเมืองไทย และยังเป็น character นำในการ์ตูนดังกล่าว ว่าขณะนี้การ์ตูนแอนิเมชันเบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์นั้น พร้อมจะแพร่ภาพให้ได้ชมกันแล้วล่ะค่ะ กับการ์ตูนฝีมือคนไทย แถมยังเป็นเรื่องราวดีๆ เนื้อหาสร้างสรรค์เกี่ยวกับการผจญภัยในโลกแห่งดนตรีและเสียงเพลง เพื่อตามหาตัวโน้ตที่หายไป ซึ่งแน่นอนมีตัวการ์ตูน character ของพี่เบิร์ดเป็นผู้นำทางค่ะ พร้อมกันนี้ยังจะมีสินค้าที่ระลึกต่างๆ ออกมาเอาใจน้องๆ หนูๆ เพื่อหวังสร้างค่านิยมใหม่ ไม่ต้องไปหลงใหลได้ปลื้มกับการ์ตูนต่างประเทศอีกด้วยค่ะ
มาช่วยกันภูมิใจกับผลงานของคนไทยนะครับที่ตั้งใจที่จะให้ลูกหลานของพวกเราเรามีความสุขกันอยู่บ้านนะครับนอกจากจะไปทำเกมเกิมนู่นนี่แล้วนี่เป็นอีกอีกทางหนึ่งที่จะทำให้น้องๆหลานๆเขาได้ภาคภูมิใจแล้วก็ได้มีอะไรทำแล้วก็อย่างน้อยที่สุดเขาได้ไฟดีในเรื่องของดนตรีด้วยและยังมีทัศนคติบางอย่างที่เราพยายามสอดแทรกเข้าไปมากมายครับผม